วิธีการเช็คว่ามีใครมากดติดตามเราบ้าง ติดตามเมื่อไหร่และเป็นใครบ้างที่มาติดตาม รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ครับพี่หนนจัดให้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับทุกคนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าเอ๊ะ คนที่มาติดตามเราเนี่ยก็เริ่มมีเยอะแล้วใช่ไหมครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่าใครเนี่ยกดติดตามเราอยู่หรือเปล่า แล้วก็คนคนนั้นเนี่ยมาติดตามเราเมื่อไหร่ใช่ไหมครับเพราะว่าเราไม่สามารถกดเข้าไปดูในหน้าแรกได้นะครับว่ารายละเอียดต่างๆมันเป็นยังไงใช่ไหมครับทุกคนใครที่อยากจะรู้รายละเอียดต่างๆนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับผมฝากเพื่อนๆทำการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานั่นเองครับ วิธีง่ายๆเลยครับให้ทุกคนเนี่ยทำการกดเข้าไปยัง Facebook ของแต่ละคนเลยครับนี่แล้วหลังจากนั้นครับให้ทุกคนนะครับกดขีด3ขีดด้านล่างนะครับถ้าเป็น iOS กด3ขีดด้านบนถ้าเป็น Android ครับ แล้วก็ทุกคนนะครับกดไปยังหน้าโปรไฟล์ของเราครับกดเข้าไปเลยครับ นี่ครับทุกคนมันจะขึ้นให้นะครับว่าเรามีผู้ติดตามกี่คนนะครับแล้วก็ถ้ากดเข้าไปใช่ไหมครับมันสามารถดูได้ว่าเป็นใครแต่ไม่สามารถดูรายละเอียดต่างๆได้นะครับใครอยากจะรู้รายละเอียดนะครับให้กดมาที่จุด3จุดที่อยู่ด้านข้างที่เขียนว่าแก้ไขโปรไฟล์นี่แหละครับกดไปเลยครับ หลังจากนั้นครับให้ทุกคนกดมาที่ตรงนี้เลยครับ บันทึกกิจกรรมครับปึ๊บนี่แล้วก็ทุกคนนะครับเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมา ดูตรงที่เขียนว่าการเชื่อมต่อนะครับแล้วก็กดดูการเชื่อมต่อครับทุกคน รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับให้ทุกคนเนี่ยทำการกดตรงนี้เลยครับที่ตัวกรองครับทุกคนปึ๊บ แล้วก็ทุกคนครับกดมาที่หมวดหมู่อีกทีนึงครับนี่แล้วตรงนี้ครับเขาจะขึ้นให้เราเลยนะครับว่าผู้ติดตามนะครับเราก็กดเข้าไปเลยครับปึ๊บณที่นี้นะครับเขาก็จะบอกเลยนะครับว่าคนนี้มากดติดตามเราชื่อนี่ชื่อนี่ติดตามเราไปเมื่อไหร่นะครับเราก็สามารถรู้ได้เลยครับว่าเอ๊ะคนนี้เรารู้จักหรือเปล่าคนนี้เราไม่รู้จักหรือเปล่าเราสามารถที่จะแอดเป็นเพื่อนได้หรืออะไรยังไงนะครับตรงนี้สามารถเช็คได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็สามารถที่จะ ดูรายละเอียดเนาะว่าคนนี้มาติดตามเรามีจุดประสงค์อะไร หรือว่าเป็นคนที่คุณแอบชอบอยู่หรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับก็จะประมาณนี้เนาะวิธีการเช็คนะครับเพื่อนๆลองทำดูนะครับได้ผลเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงมาที่ J9 ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ LINE @J9 Phone Facebook J9 Phone ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีให้ทั่วประเทศนั่นเองครับวันนี้เนี่ยผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J9 เรารับประกัน 5 ปีมีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยมีรับประกัน 5 ปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการที่มากมาย